ตอนนี้เราอยู่วัดเขาอ้อนะคะ เราไปไหว้ อัฐิ พระอาจารย์เกจิ ทุกรูปแล้วนะคะ แล้วเราก็เข้าไปในถ้ำแล้วค่ะ ในถ้ำไม่ได้ถ่ายนะคะ ถ่ายแต่ภาพนิ่ง อันนี้ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนด้วยกัน ไหนมาทั้งทีแล้วเนาะ ก็ต้องขึ้น ไม่รู้ว่าจะได้มาอีกเมื่อไหร่ เพราะการลงใต้แต่ละครั้ง มันก็ใช้เวลาและใช้ปัจจัยเนาะ อันนี้น่าจะเป็นครึ่งทางนะ ขึ้นต่อจ้ะ สูดอากาศเยอะๆ เพราะว่าที่นี่อากาศบริสุทธิ์เนาะ ตื่นเช้ามาก็ ร้อนนะคะ ไปต่อค่ะ ไปต่อเลย พักแป๊บนึง อ้าวเหรอ ว้าว อันนี้คือข้างบนนะคะ อ่ะแล้วเขาไปอาบว่านยาตรงไหน
เอ้าก็ที่เมื่อกี้ไง เห็นเรือไหม
ฮะ
เรือเก่า เพราะเมื่อกี้
นึกว่าอาบขึ้นมาอาบข้างบน
ไม่เพราะเมื่อกี้ที่เราเข้าไป
อันนี้ค่ะเป็นรอยพระพุทธบาทจำลอง ก็ไม่มีอะไรอะเนาะ แต่ก็มีมนต์ขลังอะ จะว่าไม่มีอะไรก็ไม่ได้มันต้องมี แต่เราคงไม่รู้อะ ค่ะ เดี๋ยวไหว้พระก่อนนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดเขาอ้อนะคะ จริงๆอ่ะโอ้อะ ไหว้ครบหมดทุกจุดแล้วนะคะ ก็ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องมากราบนะคะพระอาจารย์ทุกๆพระองค์นะคะ เนาะ ในสถานที่แห่งนี้นะคะ ถ้าใครเป็นลูกศิษย์วัดเขาอ้อ ก็ไม่พลาดอยู่แล้วเนาะ อันนี้เป็น ถ้ำนะคะ ถ้ำฉันทันบรรพตนะคะ หรือ โอก็เคยมาที่เป็นครั้งแรกนะคะ โอเข้าไปในถ้ำแล้วนะคะ อันนี้เป็น บริเวณวัดเนาะ ก็จะพาชมเลยนะคะ แต่ว่าโบสถ์เขาไม่ได้ให้เข้านะคะ ค่ะ จะเข้าต่อเมื่อมีงาน อ๋อค่ะอ๋อขอบคุณค่ะ เราจะรอถวายสังฆทานค่ะ คนมาทำบุญกันนะคะ
น้ำมันเกิดมันแถวเนาะ
เอาบุญมาฝากนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดดอนศาลานะคะ เอ้ย